ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
ใช่เวลาเราใช้กำลัง
วันนี้มีงานรำ 99 นางรำด้วยนะคะ
ที่เรายกอะ มันสะสมมา
ตอนนี้ชาวบ้านก็เริ่มทยอยเดินทางมาแล้วนะคะ
เราวิ่งแต่เราตลอดแต่เราไม่รู้
มาก็ให้ไปนั่งที่ศาลานะคะ
บางทีวิ่งบางทีก็แน่นหน้าอก
ตอนนี้นางรำเริ่มทยอยมาแล้วนะคะ
สีแดงจ้ะ
เอออ่ะ
จ้าใช่
โอ้ยสาวปานมีอะไรเอามาให้
อันนี้ลิปสติกอ่ะคนละแท่งนะ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ เอาไม่ใช่
สีแดงเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
สีแดง
ขอบคุณพี่สมรนะคะ
ทาด้วยนะเอาไปแล้วนะ <laughs> ใจ
โอ้ย
อ่ะ
ทาตอนนี้เลยได้ไหมคะทาตอนนี้เลย
เดี๋ยวขอตั้งกล้อง
เดี๋ยวเรากก
ได้ไหมคะ
ก่อนนะ
อกรอบหลังเราจะได้
ขอตั้งกล้องก่อนนะ
โอ้ช่วยกันด้วยนะ
อืม
ถามเพื่อนก่อนเพราะว่า
อเมริกันบอก
อเมริกา
อเมริกา
ลองทาดูสิป้าดา
นี่นะคะ คุณสมรก็ผ่านสาวปานเป็นสะพาน
ค่ะ อืมอืม
ใครแท่งหนึ่งใครจะเอาก่อนหรือใคร
บุญในการที่นำ
เปรี้ยวไงเปรี้ยวไม่ได้แต่งหน้าเมื่อกี้ยังขอลิป
ลิปสติกมาให้ยูทูบเบอร์ทุกคนเลยนะคะ
เจ้ายังเงยหน้าสู่หลีคอยจำ
ลิปทาอยู่เลย
เขาจึงเรียก
โอ้สีสวยนะเนี่ย
ภาษา สวยๆมาฝากทุกคนเลย
สวยกันทั้งคู่หัวงา
ดีนะลิฟเรากำลังจะหมดพอดีเนาะ อุ้ยสวย โอ้สวยโอ้ยจอย
ขอบคุณค่ะพี่สมร
อืม
ถูกใจค่ะสีแดงเขาเรียกว่าปากไม่แดงแรงไม่มีตอนนี้มีแรงแล้วนะคะตอนนี้
อืม อ้าวแม่พีทาเลยแม่พีปากซีด
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ปากซีด
ยังซีดอยู่เหรอ
ซีดอยู่ไม่อย่าซีดซีดมันยังไม่แดง
นี่นะคะ
เออ
ตัวให้กันนะคะ
อ่ะ
ขอบคุณทางคุณสมรมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณคุณสมรนะคะ
โอ้
ย่าเอาขึ้น
ขอบคุณสาวปานที่เป็นสะพาน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราช มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทาน บุกดานนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำหลอแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ยั่ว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  ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นติ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ ยั่วยั่วยั่ว ยั่วยั่วยั่ว ยั่วยั่วยั่ว
มาหนูมาลำเลย
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทานขอมนต์วานบอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มากผู้พร้อมดอกทำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานผู้สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระพ่อดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยองสอสองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ให้ยะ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 ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปา นี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกเกิน6 ทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่65นั้นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอยากพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาท่อนไทย เฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสร้างก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
รับต่อได้ปะ รับต่อได้ปะ
จ้า
จบลงไปนะครับผม
คลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณนะคะขอให้สุขภาพ
เนี่ยนะครับ
ร่างกายแข็งแรงนะคะเจ้าภาพนะคะ
ลา
สต็อปไว้เฉยๆนะคะแม่ เปิดเลย เปิดเลยเนาะ
โอ้ยัง